สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เป็นวันดีนะใครจะไปเวียนเทียนบ้างเอ่ย เมื่อเช้าใครตักบาตรบ้างเอ่ย <laughs> อาจารย์ปาก็กำลังจะเตรียมตัวไปวัดเย็นนี้นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงตรงเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเนาะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามลูกค้าก่อนเนาะ อาจารย์ไม่มั่นใจว่าตอบถึงลูกค้าคนไหนแล้วว่า น่าจะเป็นคนนี้แหละนะคะลูกค้าคนที่หนึ่งหนึ่งแปดนะคะตอบคำถามเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะคะผม ลูกค้าคนที่หนึ่งหนึ่งแปดถามอาจารย์มาว่าอาจารย์คะ หนูเครียดมากเลยเนื่องจาก แฟนหนูที่เลิกรากันไป ย้อนกลับมาขอคืนดี ใจหนึ่งหนูก็อยากคืนดีอีกใจหนึ่งหนูก็ไม่กล้าหนูอยากให้อาจารย์ปาเช็คตามวันเดือนปีเกิดแล้วช่วยให้ความกระจ่างหนูหน่อยได้ไหมคะ ตามวันเดือนปีเกิดที่ลูกค้าให้อาจารย์มานั้นอาจารย์แนะนำได้เลยไหมอ่ะจะบาปไหมหรือจะบอกว่าอาจารย์เป็นคนใจดำหรือเปล่านะคะก็คืออาจารย์แนะนำให้เลิกไปเลยนะคะมาก็สร้างความลำบากใจแล้วที่สำคัญนิสัยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยอืมเดี๋ยวก็ทำให้เราเสียอกเสียใจอีกนะเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ไม่เตือนนะคะ ก็จะเหมือนเดิมค่ะ ในวันนั้นทำอะไรไว้เดี๋ยวต่อไปในอนาคตอีกไม่นานเดี๋ยวก็ต้องทำแบบนั้นนะคะฉะนั้นอาจารย์ให้ ให้แบบว่าพักตัวพักใจแล้วรอคนใหม่ดีกว่าไหมเพราะตามดวงชะตาจะมีคนหน้าตาน่ารักเข้ามา โปรไฟล์ดีมากเลยนะคะรอสักหน่อยนะพอต้นเดือนหน้าอืม ต้นเดือนดีไหมเนี่ยตามดวงอาจารย์เห็นชัดเจนเลยว่าจะเข้ามาในช่วงเมษาเนาะอืมเมษาค่ะเดี๋ยวเข้ามาแน่นอน รับรองว่าถูกใจ คือไฉไลกับคนนี้แล้วกันหนานะคะ ตัดอกตัดใจทำตัวใหม่ ทำตัวใหม่เอ่อรออะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วชีวิตก็จะมีความสุขขึ้นเพราะว่าอาจารย์จะบอกเลยว่า คนใหม่ที่จะเข้ามานั้นก็คือตามดวงชะตาน้องเนี่ย ราหูออกแล้วว่ายังไงความจริงใจความซื่อสัตย์ความจริงจัง มันก็สุดยอดกว่าคนนี้นะคะแต่คนนี้เข้ามาในช่วงที่เรารุ่มหลงเขาว่าแน่นอน ทำใจจ้ะทำใจสงสารยังไงก็ตัดใจซะ เนาะฉะนั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะผมทำเวลาสักหน่อยเพราะอาจารย์ต้องไปเอ่อทำธุระที่อื่นก่อนที่จะเข้าวัดนะคะวันนี้ไว้แค่นี้นะคะผมสวัสดีครับ